สวัสดีครับ สวัสดีผู้สูงอายุทุกคนทุกท่าน ช่องตองพรพรหมครับ สี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด มาพูดมาคุยกับผู้สูงอายุก่อนนอนวันนี้ครับ ผู้สูงอายุหลายท่านดูคลิปทางช่องตองพรพรหมมาเป็นประจำครับ วันนี้ฟังหนึ่งเรื่องนะครับ ก่อนนอนวันนี้ หลายท่านอาจไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน ฟังไว้เป็นความรู้ครับ เกี่ยวข้องกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ประเด็นที่จะเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่องเอาไว้ตอนท้าย ประเด็นเดือนนี้ก่อนเดือนตุลา เดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เบี้ยผู้สูงอายุจะได้รับวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ รับช่องทางเดิมตามที่เคยรับทุกเดือนนั่นแหละครับ สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังได้รับในอัตราเดิมนะครับ ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี หกร้อย บาทครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไป หนึ่งพัน ครับ ส่วนเรื่องที่จะมีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้มากกว่านี้นั้น ติดตามข่าวต่อไปครับว่ากระทรวงพม.จะว่ายังไง รัฐบาลจะว่ายังไงกันต่อไป ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าในการที่จะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้มากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องฟังหนึ่งเรื่องก่อนนอนวันนี้นำมาฝากกันที่ผู้สูงอายุหลายท่านอาจไม่ทราบมาก่อน และหลายท่านอาจไม่มีโอกาสเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า กรณีย้ายครับ คือผู้สูงอายุขณะนี้นะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่นะครับ หน่วยงานที่ทำหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลที่อยู่ใกล้ชิดผู้สูงอายุที่สุดก็คืออบต.หรือเทศบาลนะครับ หากผู้สูงอายุรายใดนะครับ มีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตอบต.ใด ก็อบต.แห่งนั้นแหละครับ มีหน้าที่ดูแลควบคุมกำกับเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หากผู้สูงอายุมีปัญหาอะไร เขาให้ไปติดต่อที่อบต.หรือเทศบาลเพื่อปรับแก้ไขระบบต่างๆนะครับ เช่นบัญชีไม่เดินทำนองนี้โอนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเข้าไม่ได้ ก็ต้องไปติดต่ออบต.หรือเทศบาลตามที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านอยู่ใครอยู่ในเขตอบต.ไหนก็ติดต่ออบต.นั้น หรือผู้สูงอายุบางท่านนะครับ มีที่อยู่ทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลไหนก็ติดต่อเทศบาลนั้น ถ้ามีปัญหาเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาก็แล้วกันไปก็รับเป็นปกติไปทุกเดือน ที่เราบอกว่าฟังหนึ่งเรื่องก่อนนอนวันนี้หลายท่านอาจไม่ทราบมาก่อน ก็เพราะว่ามีหลายท่านไม่ค่อยได้ประสบกับเหตุการณ์นี้ เพราะหลายท่านที่เป็นผู้สูงอายุ ก็ไม่ได้ย้ายบ้านไปไหน ไม่ได้ย้ายบ้านเลขที่ไปไหน ไม่ได้ย้ายบ้านเลขที่ออกนอกเขตเทศบาลที่ตัวเองเคยอยู่ ไม่ได้ย้ายบ้านเลขที่ย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ที่อื่นออกนอกเขตอบต.ที่ตัวเองมีบ้านเลขที่อยู่ ก็หลายท่านส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ย้ายบ้านไปไหน ไม่ได้ย้ายชื่อตัวเองออกจากทะเบียนบ้านแล้วไปอยู่ที่อื่นอย่างนี้ ก็หลายท่านก็ไม่สนใจก็ไม่ได้ทราบเรื่องนี้นะครับ แต่ก็อาจจะมีบางคน ที่มีความจำเป็นต้องย้าย เช่น ย้ายไปอยู่กับลูกกับหลานทำนองนี้ครับ เดิมทีเดียวนั้น เป็นผู้สูงอายุ อยู่บ้านเลขที่นี้เขตในเขตเทศบาลตำบลนี้ หรืออยู่บ้านเลขที่นี้นี้ในเขตอบต.นี้ ต่อมา เกิดลูกหลานเขาไป สร้างบ้านอยู่ ที่อื่น ในเขตตำบลอื่นอบต.อื่นในเขตเทศบาลอื่น บางทีก็มีความจำเป็นจะต้องย้ายไปอยู่กับลูกหรือไปอยู่กับหลานที่ นอกเขต ตำบล เทศบาลตำบลหรือนอกเขตอบต.ที่ตัวเองเคยอยู่ก็คือย้าย ย้ายภูมิลำเนาย้ายบ้านเลขที่ไปอยู่ที่อื่นนั่นแหละ นะครับ ทีนี้ถ้าในกรณีย้ายนี่ ถ้าไม่ทราบเรื่องมาก่อนนี่ก็จะทำให้ เสียสิทธิ์ในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับถ้าหากว่าไม่เข้าใจเรื่องนี้มาก่อน คือเรื่องนี้เป็นแบบนี้นะครับในกรณีย้าย ย้ายนี่คือย้ายออกนอกอบต.เดิมนะครับ นอกเขตอบต.เดิมหรือ ย้ายออกนอกเขตเทศบาลเดิมไปอยู่ที่ใหม่ อันนี้ต้องไปยืนยันสิทธิ์ รับเบี้ยผู้สูงอายุณ อบต.แห่งใหม่ที่ย้ายบ้านเลขที่ไปอยู่นะครับ หรือใครย้ายไปอยู่ เทศบาลแห่งใหม่ บางที ที่อยู่เราเดิมอาจจะเป็นอบต.ก็ได้หรือที่อยู่เราเดิมอาจเป็นเขตเทศบาลก็ได้ ยกตัวอย่างอยู่อบต.หนึ่งแล้วย้ายไปอยู่เขตเทศบาลอีกตำบลหนึ่ง จังหวัดอื่นอะไรก็แล้วแต่ทำนองนี้ครับ อันนี้ต้องไปยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณ อบต.แห่งใหม่หรือเทศบาลแห่งใหม่นะครับ จึงจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณถัดไป หากสมมติว่าย้ายไปอยู่ที่แห่งใหม่แล้วนะครับในเขตอบต.ใหม่ หรือในเขตเทศบาลแห่งใหม่ แต่ไม่ไปยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณอบต.แห่งใหม่หรือเทศบาลแห่งใหม่ครับ ถามว่าจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือเปล่า ที่เคยรับทุกเดือนน่ะ ได้ครับ จะยังได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เหมือนที่เคยรับทุกเดือนนะครับ แต่ว่าจะได้รับจาก การควบคุมกำกับดูแลของเทศบาลหรืออบต.แห่งเก่าที่เรา ที่เราเคยอยู่ จะยังได้จากระบบนี้อยู่ คือเราไปอยู่อบตใหม่หรือเทศบาลแห่งใหม่แล้วย้ายบ้านเลขที่ไปอยู่นั้น แต่ว่าถ้าหากว่าเรายังไม่ไปยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณอบตแห่งใหม่หรือเทศบาลแห่งใหม่ เราก็จะยังได้รับอยู่จากอบตแห่งเก่าหรือเทศบาลเก่าเลยจะได้รับไปพลางๆก่อนอยู่หลายเดือนนะครับอยู่หลายเดือน ถามว่าได้รับถึงตอนไหน ได้รับถึงเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณนี้นะครับ พอขึ้น เดือนแรกของปีงบประมาณหน้า จะไม่ได้รับนะครับนี่แหละครับหลายคนอาจไม่ทราบ คำว่าปีงบประมาณหน้ามันเดือนไหนล่ะเอายกตัวอย่าง ยกตัวอย่างขณะนี้เลยนะครับ ขณะนี้วันที่สี่ตุลาคมนี่สองห้าหกเจ็ดนี่ ขณะนี้เป็นปีงบประมาณสองห้าหกแปดนะครับ สองห้าหกแปด คำว่าปีงบประมาณสองห้าหกแปดนี่เขาจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ด จนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกแปดครับอันนี้เขาเรียกว่าปีงบประมาณสองห้าหกแปด ส่วนปีงบประมาณสองห้าหกเก้า ก็จะเริ่มจากวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดจนไปถึงสามสิบกันยายนสองห้าหกเก้าทำนองนี้นะครับ คือวันเริ่มต้นของปีงบประมาณเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลายกตัวอย่างปีสองห้าหกแปดนี่งบประมาณสองห้าหกแปดนี่ก็หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดถึงสามสิบกันยายนสองห้าหกแปด เข้าใจนะครับเลือกปีงบประมาณส่วนปีงบประมาณสองห้าหกเก้าก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดถึงสามสิบกันยายนสองห้าหกเก้าทำนองนี้ เอาละครับทีนี้ยกตัวอย่างให้ฟังขยายทีนี้ขยายปัจจุบันสมมติว่าวันที่ สี่ตุลานี่แหละวันที่สี่ตุลานี่ ยังอยู่ณบ้านเลขที่เดิมเขตอบตเดิม หรือบางท่านอยู่ในเขตเทศบาลเดิมยังอยู่ยังอยู่ณบ้านเลขที่เดิมอยู่ นะ เอาเดือนตุลานี้ก็วันที่สิบตุลานี้ก็จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากอบตหรือเทศบาลเดิมแต่ว่าเวลาโอนกรมบัญชีกลางเขาจะทำการโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ เอาทีนี้สมมติ สมมติเดือนนี้หลังรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุวันที่สิบตุลาไปแล้วสมมติ เกิดย้ายย้ายที่อยู่ออกจากทะเบียนบ้านแล้วไปอยู่ทะเบียนบ้านใหม่ แล้วก็เป็นอบตใหม่หรือบางท่านไปอยู่เทศบาลแห่งใหม่ ไปอยู่กับลูกกับหลานทำนองนี้ครับย้ายบ้านเลขที่ไปเลย ก็ไปอยู่แห่งใหม่ ทีนี้ถามว่าจะยังได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไหม ได้ครับ เดือนพฤศจิกายนก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่ว่าจะได้รับจากการ บริหารงานของอบตแห่งเก่าหรือเทศบาลแห่งเก่าถามว่าจะได้รับไปถึงไหน รับไปถึงเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณสองห้าหกแปดครับก็ยังได้รับอยู่ ก็จะได้รับของเดือนพฤศจิกา หกเจ็ดธันวาหกเจ็ดมกราหกแปดไล่ไปเรื่อย จนได้รับเดือนกันยายนหกแปดเป็นเดือนสุดท้าย เสร็จแล้วเดือนตุลาคมสองห้าหกแปดซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองห้าหกเก้า จะไม่ได้รับเบี้ยยังชีพครับ ถ้า ย้ายไปอยู่อบตแห่งใหม่หรือเทศบาลแห่งใหม่แล้วไม่ไปยืนยันสิทธิ์และเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณอบตแห่งใหม่ หรือเทศบาลแห่งใหม่ ไม่ไปยืนยันสิทธิ์เลยก็จะได้รับเบี้ยยังชีพไปจนถึงเดือนกันยายนสองห้า หกแปด พอเดือนตุลาคมสองห้าหกแปดจะไม่ได้รับ เพราะนั้นเพื่อให้ผู้สูงอายุที่ย้ายและได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องนะครับ เขาออกหลักเกณฑ์กติกาไว้นะครับตามระเบียบ การจัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่ผู้สูงอายุรายใดย้าย ไปอยู่อบตแห่งใหม่หรือ ไปย้ายย้ายไปอยู่ที่อยู่ในเขตเทศบาลแห่งใหม่ เขาให้ไปติดต่อ ยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเบี้ยยังชีพณอบตหรือเทศบาลแห่งใหม่ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนถัดไปจาก จากการบริหารจัดการของอบตแห่งใหม่หรือเทศบาลแห่งใหม่นับจากเดือนที่ไป ยืนยันสิทธิ์นะครับแล้วก็จะรับต่อเนื่องไป ทุกเดือน นะครับไปตลอดชีวิตไปยืนยันสิทธิ์ครั้งเดียวรับไปตลอดชีวิตนะครับ นี่นะครับเป็นหนึ่งเรื่องที่ ผู้สูงอายุหลายท่านอาจไม่ทราบมาก่อน สาเหตุที่ไม่ทราบก็เพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้ย้ายบ้านกันหรอกครับก็มีจำนวนไม่มากที่จะย้ายบ้านเลขที่ไปอยู่บ้านเลขที่แห่งใหม่ในเขตอบตใหม่ในเขตเทศบาลแห่งใหม่ย้ายภูมิลำเนาไปก็คงมีไม่มากนัก แต่ค่ำคืนวันนี้ก็มาพูดมาคุยกันเพื่อ ให้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของตนเองไว้ ในผู้สูงอายุนะครับถ้าเผื่อวันข้างหน้าเกิดได้ย้ายบ้าน เพราะจำเป็นจะต้องไปอยู่กับลูกกับหลานที่มีการไปอยู่ภูมิลำเนาแห่งใหม่ไปทำมาหากินอยู่ที่อื่นไปสร้างบ้านอยู่ที่อื่นแล้วอยากเอาผู้สูงอายุไปดูแลด้วยนี่ให้ย้ายไปอยู่ด้วยนี่เผื่อวันหน้ามีโอกาสได้ย้าย ก็จะได้ทราบวิธีว่าเมื่อย้ายไปอยู่ เขตอบตใหม่หรือ เขตเทศบาลแห่งใหม่ไปมีบ้านเลขที่อยู่ที่ใหม่แล้ว ก็จะได้ไม่ลืมไปยืนยันสิทธิ์ณอบตหรือเทศบาลแห่งใหม่เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะได้รับอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดชีวิตนะครับ แต่ถ้าไปอยู่แห่งใหม่แล้ว ไม่ไปยื่น ยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะได้รับถึงเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณนั้น ส่วนปีงบประมาณใหม่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปก็จะไม่ได้รับทำนองนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ถ้าหากว่ายังไม่ไปยืนยันสิทธิ์ก็จะไปยืนยันตอนไหนก็ได้ แต่ว่าก็จะเสียสิทธิ์ไปเช่น บางคนไม่ทราบสมมติว่าย้ายช่วงนี้ย้ายเลย ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ แล้วไม่ไปยืนยันสิทธิ์เลยก็จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปเรื่อย จนถึงเดือนกันยายนปีนี้ ต่อมาเดือนตุลาก็จะงงเอ๊ะทำไมเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่เข้า ก็ยังงงงอยู่เกิดไม่ไปแก้ไขนะครับไม่ไปยืนยันสิทธิ์ เดือนพฤศจิกาก็ไม่เข้าอีกทำนองนี้ครับก็จะทำให้เสีย เบี้ยยังชีพส่วนนี้ไปเลยคือส่วนที่ไม่ได้รับก็เสียไปเลยนะครับ แต่ว่าพอนึกขึ้นได้อ้าวต้องไปยืนยันสิทธิ์สมมติว่า ไม่ได้รับไปเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนแล้วจึงค่อยไปยืนยันสิทธิ์ณอบตเทศบาลแห่งใหม่ เขาก็จะจ่ายเบี้ยยังชีพให้ ต่อไปแต่ว่าจะไม่ได้จ่ายในเดือนที่ไปยืนยันสิทธิ์นะครับไปยืนยันสิทธิ์เดือนใดเพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เขาจะจ่ายเดือนถัดไปนับจากเดือนที่ไปยืนยันสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนั้น ก็จะไม่ได้รับเบี้ยยังชีพอยู่หลายเดือน ในตอนที่ยังไม่ได้ไปยืนยันสิทธิ์นะครับ ก็แจ้งให้ทราบครับอันนี้เป็นการพูดคุยกันเล่าสู่กันฟังนะครับยังมีเรื่องราวของผู้สูงอายุที่มีเรื่องลักษณะนี้ที่ผู้สูงอายุหลายท่านอาจไม่ทราบก็จะทยอยนำมาเล่าฟังเป็นระยะระยะในช่วงกลางคืนแบบนี้ครับสำหรับผู้สูงอายุที่นอนดึกก็มาพูดมาคุยมาฟังกันแบบนี้นะครับอาจจะพูดยาวๆไม่พูดสั้นๆเพื่อ ให้ผ่อนคลายก่อนนอน ค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านที่เป็นผู้สูงอายุนอนหลับฝันดีและมีความสุขครับวันต่อต่อไปมาพบกันใหม่ จะนำเรื่อง ที่ควรรู้มาเล่าให้ฟังเป็นประจำนะครับเรื่องไหนพูดสั้น สั้นได้ก็จะพูดสั้นๆเรื่องไหนจำเป็นต้องอธิบายยาวก็จะพูดยาวๆแบบนี้ครับสลับกันไปนะครับ หวังว่าคงไม่ว่าอะไรกันนะครับขอบคุณครับผู้สูงอายุทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ